สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจอยพามาเมืองสวนองุ่น ฟาร์มองุ่นของเพื่อนบ้าน พี่น้องเมืองนะ บ่ทันได้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บักองุ่นบ่ทันเต็มเด้นี่มันหัวก้อนนั่น ต้องรออีกจักสองสามเดือนพุ่นเด้อค่ะเด้อนี่ ยายจอยพามาเมืองก่อน นี่ แม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นฟาร์มที่ใหญ่ ของเพื่อนบ้านยายจอยนี่เนาะ มาเมืองพ่วงนี่พี่น้อง คันมันเต็มหน่วยนี่เนาะ มันเต็มมันงามๆนี่โอ้ย คันมันนั่นใหญ่ไหมมันแม่นมันยังงามๆดอกมันก็งามอยู่แล้วนะ เออแล้วมาตัดยอดออกกับต้นนี่พ่อใหญ่ลูดวิก <laughs> เช้าเราเอิ้นยายจอยมา ยายจอยบ่ได้มาน้ำเล่าพี่น้อง นี่ อันพ่อใหญ่ข้าไปอัน ส่งไปรษณีย์เอาของส่งไปรษณีย์ให้เพื่อนเนาะนี่พี่น้องเอ้ยบางพวงนี่นะ บางนี่ มีตั้งแต่พวงใหญ่ๆนะ คันจักหน่อยนี่มันมันหน่วยใหญ่หน่วยนั่นหังหังงามกว่านี้ดิพี่น้องจ๋านี่ สีงามกว่านี้สีสีเป็นตามึงกว่านี้นะนี่มันบ่ทันได้เต็มหน่วยเด้อค่ะเด้อ นี่มันแต่ดกๆเด้อพี่น้องจ๋า นี่ อันคนที่ยายจอยไปทายอันอยู่หน้าบ้านเพิ่นนั่นล่ะบักงุ่นอยู่หน้าบ้านน่ะเนี่ย นี่ เป็นเป็นเพื่อนบ้านยายจอยเนาะถือกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อเช้าละเอิ้นยายจอยมา นี่ ยายจอยกับพันบ่ได้มาเพราะว่าพ่อใหญ่อัน เอารถไปส่งของ ให้เพื่อนเนาะค่ะเนาะ แม่นเบิดเด้อค่ะเด้อนี่แม่นของเล่าเบิด จนสุดลงไปพุ่นละพี่น้องจ๋าแม่นเบิดเลย อืม มันมาท่านใหญ่พี่น้องอีกจัก เดือน เดือนกว่ายายจอยสิพามาเมืองอีกเทีนึงเนาะค่ะเนาะนี่ แม่นเบิดเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้บักบักองุ่นองุ่นเขียวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับทำไวน์ไวน์ขาวค่ะ องุ่นทำไวน์เด้อค่ะเด้อนี่ แม่นเบิด แต่พวงใหญ่ๆ หลายอีหลีค่ะ นี่แม่นเบิดมันของ เล่าเบิด เมื่ออันนี้ ดกคักบ่พี่น้อง อืม มึงแถวใดก็มีแต่แถวดกดกล่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่า มันสิดกทุกปีเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ เอ๊ะ มันแถวใดก็ดกแถวนั้นล่ะ แม่นเบิดล่ะพี่น้องเฮ็ดจอยเขามาแถวใหม่เด้อค่ะเด้อนี่ แถวใดก็ดกคือเก่า มันมันแดดหลายพี่น้องมันห่วงแดดแม่งไหม มันแดดคักเนาะวางหันเนาะวางอัน อาทิตย์ที่แล้วเนาะนี่ มันมันห่วงแดดไหม ว้ายมันหมองนี่เป็นเงาเลยพี่น้อง มันนี่มันเป็นเงาเลยมันนี่ เงาเดียวพี่น้องนี่ แต่ว่ามันนั่งห่วงแดดเห็นปะ นี่ เต็มแล้ว ย่อยย่ามย่างเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ มันนี่พ่วงอยู่ล่าง พุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นมื้อเจ้าเห็นบ่ ย่อยย่ำอยู่ย่ำยางเลยพุ่น หลายคักหลายเนี่ยแต่ละแถวแต่ละแถวเนาะค่ะเนาะ เออ ย่อยย่ำยู่ย่ำย่าง ฟาร์มองุ่นทำไวน์เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้แต่เฮ็ดไวน์นี่ เห็นบ่ เราเอิ่นยายจอยมายายจอยกับบ่ได้มาน้ำเล่าขันมาน้ำเล่านี่ม่วนคัก ม่วนคักก็นี่พี่น้องนี่ยายจอยมาคำนี่นี่รอบแรง มื้อเช้านี่บ่บ่ว่างพ่อใหญ่บ่ว่างบ่มีรถมาเนาะค่ะเนาะ ยายจอยบ่ขี่รถอั่นไถนามาน้ำเล่าเด้ <laughs> เราขี่รถไถนามาเนาะค่ะเนาะนี่ <laughs> เอ้ยแต่ละพวงพี่น้องบ่อยากเว้า ยายจอยบ่ย่างไปสุดดอกพี่น้องจ้ะพูนคันย่างไปสุดมันสิลงไปพูนเห็นบ่ ลงไปอีกพูนเห็นบ่ มองนั่นขาวๆพูน มันย่างไก่โพด มึงแน่ คักบ่มึงเจ้าว่า เอ้ยแต่ละพวงแต่ละนั่นแน่ เห็นบ่ ผักองุ่น มันสิมีเม็ดเด้อพี่น้องจ้ะ เป็นองุ่นทำไวน์ค่ะ เออ มึง คักคักคักพี่น้อง มึงแถวใดกระดกคือเก่าแล้วพี่น้อง มาเมืองมองนี่บัดนี้ต้นนี่บัดนี้พี่น้อง <laughs> เล่าคือเอาไว้คักไว้แน่แต่ เออมึงต้นนี่พี่น้อง เล่าเอาไว้มันจักพ่วงบุบัดนี้ โอ้ยหย่อยย้ำยางเลยพี่น้องเอ้ยต้นนี้ <laughs> ต้นเดียว <laughs> เอาคักไว้คักไว้แน่จ้าพ่อใหญ่เจ้ามึงนะ นี่มีสองงานนี่พี่น้องสองงานใหญ่เห็นปะ เล่าเอาไว้บักหลายเลยเห็นปะ เห็นปะ เอาไว้บักหลายพวงเลย นี่ย่อยย้ำยางอยู่พี่น้องเอ้ย พระเจ้าสิว่าจังได นี่ เฮ็ดเองอย่างเดียวเฮ็ดเองเฮ็ดเองสองผัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่เฮ็ดเองสองผัวเมียเฒ่าๆ ผู้เฒ่าสองเฒ่าเด้อพี่น้อง ยามเก็บก็รถไถนาเก็บพี่น้อง เอารถไถนา รถไถนาเก็บหูจ้าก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 ไปเลย เฒ่าสองเฒ่าเฮ็ดพี่น้อง เออแน่ เออ บางต้นกระดกบางต้นก็บ่ดกเด้อค่ะเด้อ มันก็คือว่าเนาะมันสิมาดกสุอันก็บ่แม่นเนาะแต่ว่ามัน บวกแล้วก็คือดกเลยพี่น้อง น่ะเห็นบ่ บวกแล้วก็คือดกเลย โอ้ยมึงอันนี้บัด ย่อยย่ำยางเป็นก้อนเป็นเงาอยู่พี่น้องเอ้ยมึงนะ คักบ่มึงเจ้าว่า นี่ เราบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับยายจอยเราบ่แพง อีสานฝรั่งสิมาทายนี่มาเลย แล้วก็กินได้เนาะค่ะเนาะ นี่ กินได้เอากินได้เลย แต่ว่าตอนนี้มันกินบ่ได้พี่น้อง มันโสม อันไหนมันลูกเต็มเต็มตึงตึงบนมันจังบ่สม อืม นี่เป็นเงาเป็นเงาอยู่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย บ่เอางุ่นพะไยหลุดวิก แต่ว่าปีนี้บ่ดกตัวปีกายนี่ปีกายนี่ดกกว่านี้พี่น้อง เพราะว่าเป็นอย่างมันจังบ่ดกตีปีเนี้ย ปีนี้มันมันหนาวโดนไหม ปีกายมันหนาวบ่โดนเนาะ บัดนี้มันได้ดกปีกายนี่ ปีนี้เทิงเทิงหนาวโดนบัดนี้เทิงมาแดดบัดนี้พี่น้อง นี่เห็นบ่มันก็เลยบ่ดกปานใด จอยสิพายางมึง เอ้ยมึงเหงานี่ เงานี่ ดกเป็นบางต้นเป็นเงาเป็นเงาดกเป็นต้นบางต้นบางบางเงาเนาะค่ะเนาะ ไอ้จอยสิพายางมึงว่าของเล่าหอดใส บ่เลี้ยงดกบ่ต้องถามหาดอกพี่น้อง กันที่ย่างเบิดฟาร์มเล่าติเฮ้ยเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเราฟาร์มบักไง เออ มึงเนี่ย เห็นบ่ เออ นี่ บ่เลี้ยงฟาร์มบักงูเล่านี่ฟาร์มบักไงเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างบ่เบิดดอกมูเจ้าย่าง เมื่อย ยายจอยกับบ่พายางไปหอดนั่นมันมันเมื่อยมันมันฟาร์มใหญ่พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ อืม ฟาร์มองุ่นเล่า เอ้ยมึงนะ คันมันกินได้ยายจอยสิเอาอยู่ดิพี่น้องแต่ว่ามันกินบ่ทันใดมันโสมพี่น้องเอ้ยมันบ่ทันได้สุกเนาะ อืมมันบ่ทันสุก ยายจอยสามารถเอาไปได้ เอาให้เอาได้เด้อพี่น้องเด้อเอาแต่พ่อกินแต่ว่า มันมันบ่ทันได้เป็นแต่กินไหมพี่น้องเอาไปก็ย่านท้องเสียเนาะอืม มึงเนี่ย คันยายจอยสิกินยายจอยก็เอาอยู่หน้าบ้านเล่าเลยก็ได้อืมไปตัดเอาอยู่หน้าบ้านเล่า ตัดเอาแล้วก็มา ได้ยินเห็นนั่น ตัดร่องมือเล่าอัน ขอเอ่ยซื้อเล่าเนี่ยเนาะเล่าตำไหมพี่น้อง ยายจอยก็ว่าสิไปตัดเอามาตำร่องมืออยู่ ยายจอยเห็นเล่าเล่าตำเนาะ นะข้างใน ดกหน่อยยำยางเนี่ย นี่มึงพ่วงนี่พี่น้อง <laughs> เห็นบ่ <laughs> คักบ่ยายจอยนำเสนอ พี่น้อง ฟาร์มองุ่น ของเพื่อนบ้านนะคะ ยายจอยสิพายางลงไป เดี๋ยวยายจอยสิพายางเข้าไปในมันสิมีสองพันที่เราเห็ดพันสีดำกับพันสีนี่แหละพี่น้อง มีสองพัน มีสองพัน หนึ่งพันโอ้ยมีต้นดกๆมันต้นนี้พี่น้องเอ้ยทางในต้นเดียวเด้เนี่ยงาเดียวพี่น้อง นี่เอาใบปกเด้อพี่น้องจ๋า นี่ มีแต่ดกๆลงเอาโลด นี่ ปุ่นอยู่ทางในปุ่นงาอันพ่วงบักไงหนึ่งอีก โอ้ยต้นนี้ก็หังดกคักมันอยู่ทางในอยู่ทางปุ่นพี่น้อง นี่ของเราสิสุดนี่เด้อพี่น้องจ๋า สุดนี่อันนั้นของผู้อื่น อันนี้แม่นเบิดของเรา สุดไปหอดพุ่นละพี่น้อง พุ่นสุดไปหอดพุ่นหมองฟื้นพุ่นพี่น้องจ๋าอืม อันทางนี้ก็มองหนทางเนี่ยนะหนทาง ของเพื่อนบ้านยายจอยเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ยายจอยกับมาน้ำเล่าได้พี่น้อง เมืองพี่น้องจ๋า พี่น้องเอ้ยกันผู้ใดมาคลิปนี้แล้ว คลิปฟาร์มองุ่น ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดำให้ยายจอยนำเด้อพี่น้องเด้อเว้าก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย นี่ ที่เขามาเมืองจ่องยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อติชมได้ค่ะบ่ห้ามกันเนาะค่ะเนาะ อืม ชมด้วยความสนุก ความหรรษาเด้อพี่น้องเด้อ จ่องอีสานฝรั่งนำเสนอให้บักองุ่นพี่น้อง